ที่น่าสนใจก็คือ Outlaw กลุ่มที่ว่านี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับชาวเยอรมันที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ แต่ก็พบว่ากลุ่มนี้ทำงานกันเป็นเครือข่ายในหลาย ๆ ประเทศ ทั้งในเอเชีย ในยุโรปและในสหรัฐด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณนริศราคินิมาน มีข้อมูลมาวิเคราะห์ถึงที่มาของกลุ่ม Outlaw เนี่ยค่ะ ดูแล้วก็น่าตกใจมากนะคะ ที่มีการทำงานของกลุ่มมาเฟียแบบนี้ในประเทศไทย มีเครือข่ายในระดับโลกอย่างไรบ้างคะ
สำหรับเครือข่ายระดับโลกนะคะมีทั่วโลกเลยค่ะดิฉันลองเข้าไปในเว็บไซต์ของกลุ่มนี้นะคะก็พบว่าได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เยอรมนีค่ะซึ่งตรงนี้แหละค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการปราบปรามกลุ่มนี้ในประเทศไทยนะคะโดยทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็บอกว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะในการเข้มงวดกวดขันกับกลุ่มชาวต่างชาติที่ขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็มารวมกลุ่มกันสร้างอิทธิพลไปฟังเสียงพร้อมกันค่ะ
ในเรื่องของการให้วีซ่า retirement นะครับ เมื่อกี้ก็กำชับผู้กำกับตมจังหวัดชลบุรีแล้วว่า ในส่วนของบุคคลที่เข้ามาเนี่ยนะมีลายสักเต็มตัวไปหมดมีเครื่องหมายรูปกะโหลกไขว้ต่างๆนะครับอันนี้ การจะพิจารณาอนุญาตให้วีซ่าต่างๆต้องดูเป็นกรณีกรณีไปแล้วต้องดูอย่าง อย่างพิเศษนะครับจะไม่ได้ให้วีซ่าแบบง่ายๆอีกแล้ว
เนี่ยแหละค่ะเป็นกลุ่ม Outlaw นะคะเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มค่ะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพพร้อมๆกันนะคะสัญลักษณ์นี้เป็นกลุ่มที่ชื่นชอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะที่รวมกลุ่มกันเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาค่ะโดยสัญลักษณ์นี้นะคะก็จะเป็นรูปกะโหลกนะคะแล้วก็มีกระบอกสูบไขว้ค่ะด้านบนจะเป็นชื่อกลุ่มนะคะเรียกว่ากลุ่ม Outlaw ส่วนด้านล่างจะเป็นพื้นที่ตามประเทศต่างๆตามเมืองต่างๆนะคะด้าน ซ้ายมือของดิฉันนะคะก็จะเป็น เอ็ม ซี เอ็ม ซี หมายความว่ามอเตอร์ไซค์คลับค่ะกลุ่มนี้ถูกจับตามองทั้งจากที่สหรัฐอเมริการวมถึงในยุโรปด้วยค่ะด้านของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกานะคะจับตาดูกลุ่มนี้ในข้อมูลบอกค่ะว่าเป็นช่องทางสำหรับองค์กรอาชญากรรมสมาชิกมีส่วนที่ก่อคดีอาญาเช่นอาชญากรรมรุนแรงการค้าอาวุธและการค้ายาเสพติดหรือกลุ่มนี้นะคะจะอยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะการลักลอบขนยาเสพติดข้ามพรมแดนสามารถประสานงานลักลอบขนยาเสพติดโดยร่วมมือกับองค์กรค้ายาเสพติดระหว่างประเทศที่สำคัญเป็นภัยคุกคามระดับชาติที่ร้ายแรงด้วยค่ะฝั่งยุโรปค่ะแก๊งมอเตอร์ไซค์นอกกฎหมายถือว่าเป็นภัยคุกคามระดับชาติและมีความสำคัญใน สิบเจ็ด ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปและ หก ประเทศพันธมิตรของยูโรโพนะคะส่วนใหญ่ค่ะชมรมมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกนั้นจะปฏิบัติตามกฎหมายแต่ว่ามีส่วนน้อยที่ไม่ปฏิบัติตามทำตัวเป็นพวกนอกกฎหมายหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พวกเขานะคะจะสวมแพชหรือว่าที่คนไทยเรียกว่าอาร์มแปะบนแจ็คเก็ตค่ะโดยมีเครื่องหมาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเครื่องหมาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้หมายความว่าพวกเขานั้นอยู่ในแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่นอกกฎหมายไม่ทำตามกฎระเบียบค่ะ ขณะที่ประเทศไทยนะคะรูปแบบในกลุ่มนี้นะคะเป็นคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์รวมกลุ่มท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆไม่ใช่กลุ่มที่ทำผิดกฎหมายนะคะมี chapter อยู่ห้ากลุ่มด้วยกันค่ะคือก็คือกรุงเทพเชียงใหม่พัทยาสุรินทร์และอุดรธานีค่ะแต่ว่าก็มีส่วนที่กระทำความผิดเช่นกันค่ะที่ถูกเรียกว่ามาเฟียมีพฤติการรีดไถเก็บค่าคุ้มครองค้ามนุษย์กลุ่มคนชาติเดียวกันที่เข้ามาในประเทศไทยหรือว่ากลุ่มที่ทำธุรกิจสีเทาด้วยกันเช่นกรณีของนายโอลาฟนั่นเองค่ะ
แล้วการทำงานของกลุ่ม Outlaw ในรูปแบบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนอย่างไรสำหรับประเทศไทยคะ
ตรงนี้นะคะตำรวจก็พบว่ามีกลุ่มที่เชื่อมโยงถึงกันนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่ขยายอิทธิพลไปเรื่อยๆค่ะคุณณัฐาคะดิฉันนะคะจะพาไปดูกลุ่มที่สำคัญสำคัญของ ในพื้นที่ประเทศไทยนะคะสำหรับกลุ่มที่ในพื้นที่ประเทศไทยเราจะสโคปลงในพื้นที่พัทยานะคะที่ตำรวจระบุว่าเป็นกลุ่มที่ชื่นชอบขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็สร้างเครือข่ายนะคะหลักๆในพื้นที่ของพัทยาค่ะโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีนะคะมีสองกลุ่มหลักด้วยกันค่ะก็คือ Bandidos แล้วก็ Hells Angels นะคะมาดูที่กลุ่มแรกกันค่ะสำหรับ Hells Angel Hells Angel นี้นะคะมีชื่อที่คุ้นหูในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะตำรวจนั้นได้เคยกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่พัทยาแล้วก็จังหวัดชลบุรีไปแล้วนะคะสามารถตรวจสอบยึดอาวุธปืนรวมถึงจับกุมชาวต่างชาติที่กระทำความผิดแล้วก็ยึดทรัพย์สินได้บางส่วนนะคะ Hells Angel นั้นยังเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่มีมือปืนรับจ้างนะคะที่เป็นอดีตทหารรัสเซียนั้นเข้ามายิงนักธุรกิจชาวอินเดียที่เป็นกลุ่มของ Nation United แล้วก็เชื่อมโยงกับกลุ่ม Hells Angel เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยค่ะต่อไปค่ะ Bandidos ค่ะ Bandidos ชื่อนี้หลายคนคงเคยได้ยินแล้วก็คุ้นหูมามากกว่าสิบปีนะคะกลุ่ม Bandidos นะคะที่รู้จักกันนี้นะคะก็จะพบว่าเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดในพื้นที่ของเกาะสมุยค่ะก่อนหน้านี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะได้กวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพล Bandidos นี้เกิดขึ้นกลุ่มตอนนี้เล็กลงค่ะเพราะว่าถูกปราบปรามไปแล้วแต่ก็พบว่ายังมีส่วนที่กระทำความผิดแล้วก็ตั้งกลุ่มแก๊งเป็นกลุ่มที่ทำผิดกฎหมายอยู่ในพื้นที่ทั้งในภูเก็ตพัทยาสมุยอยู่นะคะ สำหรับที่พัทยาค่ะเป็นกลุ่มที่เป็นเมืองที่ชาวต่างชาตินิยมเข้ามาทำธุรกิจนะคะโดยเฉพาะผู้มีอิทธิพลกลุ่มผู้มีอิทธิพลอย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะที่ในอดีตนั้นที่เราเคยได้ยินกันก็คือนายอุลิฟวอฟกังค่ะเป็นกลุ่มสืบทอดจากผู้มีอิทธิพลชาวเยอรมันนะคะที่เคยถูกในประเทศก่อนหน้านี้ออกไปค่ะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มรัสเซียนะคะที่เป็นกลุ่มการค้ามนุษย์ค่ะโดยมีรูปแบบของการค้ามนุษย์ธุรกิจกลางคืนนะคะทำให้มีการปราบปรามจนประเทศไทยแล้วก็พัทยานะคะถูกขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ดึงดูดอันธพาลแล้วก็ไบเกอร์เฉาโฉดในประเทศชาติตะวันตกเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะก็คงจะต้องติดตามกันค่ะว่านโยบายในเรื่องของการเข้มงวดของวีซ่าเกี่ยวกับชาวต่างชาตินั้นจะเป็นอย่างไรนะคะนี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพยายามที่จะเข้มงวดกวดขันในการขอเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศเพื่อไม่ให้ตั้งกลุ่มแก๊งหรือว่ามีกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ค่ะ
ก็เป็นอีกครั้งนะคะที่ประเทศไทยก็อยู่ในสปอตไลท์ในแง่ของที่ได้เห็นกลุ่มต่างๆที่มีเรื่องอื้อฉาวแล้วก็ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการปฏิบัติการค่ะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะทุนจีนแล้วก็กลุ่มชาติตะวันตกที่ตำรวจเริ่มจับตามองแล้วก็คนดำด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณนริศรามากค่ะ